จับคอตีข่าวอืมอื้อหือ
เมื่อกี้นี้ถ้าใครติดตาม Pepsi สี่สิบ
เออ
Hits เราจะได้เห็นเลยนะคะ ว่าคุณณัฐ ศักดาทรได้รับรางวัล BANG สี่สิบ Hits นะคะ เพราะว่าอยู่อันดับหนึ่งถึง เจ็ด สัปดาห์
ใช่แล้วนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการ Pepsi สี่สิบ Hit ของเราเลยนะครับ ที่มีเพลงที่ติดชาร์ตในอันดับหนึ่งและยาวนานขนาดนี้นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ณัฐด้วยนะครับเพราะว่านี่ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกนะครับที่ย้ายมาอยู่นะครับที่แกรมมี่โอ้แล้วพอ
ใช่ ใช่แล้วใช้เวลากว่ากว่าจะได้ปล่อยเพลงนี้ด้วยนะ
เออนะ
นะแล้วก็ music สวยเป็นภาพแบบสวยๆ แล้วก็มีแบบเขาเรียกฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
ใช่แล้ว คือต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยมีเพลงไหนที่แบบสามารถทำทำสถิติแบบนี้ได้ แล้วก็ดังเท่านี้ได้ ตั้งแต่ย้อนกลับไปก็คือจะมี บี โอ วาย ที่เคยทำได้ แล้วก็แล้วก็มาเป็นพี่ณัฐนี่เลย อะไร หรือว่าจะเป็นเพลงเอ่อนิโค
เดี๋ยวก่อน
เออ
ฉันไม่ได้ร้องไงถ้า
เธอเธอเล่นเพลงอะไรนะ เธอเล่นเพลงอะไรนะ
ร้านขายยา
ชื่อเพลง
ชื่อร้านขายยา
ชื่อเพลงร้านขายยาเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
ใช่ฉันจะโกหกเธอทำไมเพลงเธอเคยติดที่หนึ่งวะ
โอเค
บีโอ
เคยติดเอ่อ
วาย อ่ะ
บี โอ วาย เนี่ยเคยขึ้นสูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าในนั้นเพลงเอ่อถ้าหากไม่เคยเจ็บรู้สึกขึ้นอันดับสองทั่วประเทศ
เฮ้ย
อันนั้นคือสูงสุดละนะครับผม
มีเธอมีส่วนร้องในเพลงนั้นเปล่า
ไม่มีไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่เคยได้ร้องอะไรนะครับ เอาล่ะ
แต่ว่าหล่อจะตาย
เดี๋ยวไปถามพี่ณัฐดีกว่านะครับในฐานะที่ร้องทั้งเพลงนะเพลงนี้พี่ณัฐแต่งทำนองเองด้วย
ใช่แล้ว
นะครับอ่ะเพลงดังขนาดนี้ภูมิใจแค่ไหนเชิญครับพี่ณัฐ ศักดาทรครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ ได้มารับรางวัล Bang สี่สิบ Hits ครองอันดับหนึ่งยาวนานที่สุดนะครับ ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงานั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณชาวแบงทุกคนมากๆนะครับ ที่ขอเพลงนี้กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนเนี่ยทำให้ติดอันดับหนึ่งยาวนานถึง เจ็ด สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำงานนะครับทำให้ ไม่เหงาอะ <laughs> ไม่เหงาเหมือนชื่อเพลงเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลใหม่ด้วย ก็ยิ่งทำให้เออตั้งใจจะทำผลงานต่อไปออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับที่ทุกคนให้การตอบรับอย่างเพลงนี้มาอย่างดีมากๆด้วยครับจะไปตั้งที่ไหนครับจริงๆตอนนี้กำลังสร้างบ้านใหม่นะครับ ก็บ้านใหม่เสร็จเมื่อไหร่คงได้ตั้งอยู่ในห้องนอนแน่นอนนะครับ เอาไว้ดูเป็นกำลังใจเวลาทำงานบางทีแบบแต่งเพลงแล้วท้อๆก็มองขึ้นไป อืม โอเค <laughs> เราต้องทำให้ได้อย่างเพลงนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า ไม่มีเวลา จะคุย
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ทำไมร้องสดได้เพราะ ขนาดนั้นน่ะเก่งจริงๆเหมาะแล้วนะที่ได้อยู่ที่หนึ่งนานขนาดนี้
นะเออ แล้วก็ไม่มีศิลปินคนไหนที่ร้องสดได้เพราะเท่านี้นะครับตั้งแต่ บี โอ วาย มาก็เพิ่งมีพี่นัทเนี่ยเหมือนกัน
อ่ะร้องสิร้องเพลงนี้สิอ่ะแล้วแล้วแล้วเลยคุยกัน
นะครับยังไง
อยากกรี๊ดใส่อีกแต่ตื่นเต้นเขาบอกนะเขาก็จะไปเอาเอ่อรางวัลที่ให้ไปไปตั้งอยู่ในบ้านใหม่สร้างอยู่
ตอนนี้สร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะครับผมเอาล่ะยังไงก็ติดตามผลงานของพี่นัทด้วยแล้วกันนะครับซิงเกิลต่อไปออกเมื่อไหร่รับรองว่าโอ้ดังอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว